ให้อีกหรือเปล่านะเพื่อน เออไปอีก180 บาท สวยจ้ะ หมุนสุดท้ายนะ ดีคลั่งดีเพื่อนๆเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากนะสำหรับพี่หมูนะซ้อเล่นกี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังนะสำหรับพี่หมูนะ 2,340 บาท โอ้ยดี เลิศเลิศเลิศกำไรซ้อมาแล้วจ้ะซ้อไม่กำหมัดนะจ๊ะ อ่าฮะเลิศจ้ะวายเป็นแผงจ้ะชุดนี้สวยจ้ะ1,638 บาทสวยจ้ะ เลิศ เลิศจริงอะไรจริงพี่หมูข้างจริงเพื่อนๆแนะนำเลย1,638 บาทนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่องเทอร์โบโนหนึ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบจ้าวันนี้อยู่กับเกมลูกหมูบ้าคลั่ง3ตัวนะจ๊ะ มาดูพี่หมูนะเพื่อนๆว่าจะแตกดีไม่แตกดีนะเพื่อนๆนะสำหรับพี่หมูบ้าคลั่งของเราจะคลั่งสักแค่ไหนเนาะเพื่อนใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอเด้อ โอเคซอพกทุนมา 3,000 เนาะ เบส30เฮ้ย เฮ้ย หมุนแรกก็เอาเลยเหรอจ๊ะ ฮัลโหล เอ้ย ยังบ่หมาเด้ยังบ่หมายังบ่หมาแน่ อ้าวมีลุ้นจ้ะลงแน่นอนมีลุ้นจ้ะ scatter อีกหนึ่งตัวนั้นเพื่อนปรับปรับเออเฮ้ยว่าเป็นอย่างดอกนะ เพื่อนๆคนไหนนะสนใจอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้ะไปกดไปตามไปลองได้เลยนะเว็บดีเว็บดังเว็บนี้นะจ้า โอเคโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดเขาก็มีนะลองทักถามแอดมินดูเด้อ เออเออ เอ้ยแตกไหม เออแตกอยู่ scatter รอรุ้นว่าจะลงไหม แตกดีนั้นเพื่อนตัวแพงลงนะ ตัวแพงลงนั้นเพื่อนมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า scatter มาแล้วจ้าโอเคเดี๋ยวมาดูว่าฟรีของพี่หมูของเราเนี่ยนะจะคลั่งสักเท่าไหร่นะเออเดี๋ยวมาลองดูกัน มับแรกครับโอเค เอ้ยสวยจ้าคูณ10 360ไปสวยจ้ะ สวยสวยสวย สวยนะ เฮ้ยอิดไม่แตกนะเพื่อน อิดไม่แตกนะเออนี่ scatter ฟรีนี่ฟรีหรือเปล่าจ๊ะ ฮัลโหล โอ้โห โอเค ตัวแพงลงนะเพื่อนตัวแพงลงนะเลิศนะ ฟรีในฟรีหรือเปล่า มับมับเอ้ย โอเค มันก็จะคลั่งเกินไปนะเพื่อนๆเอ้ย เข้าอีกจ้าได้ไปอีก10หมุนนะจ๊ะเพื่อนรถมาก ฟรีในฟรีได้ดีมากว่ะว่าไปนะ เอ้ามาอีก คลั่งจริง คลั่งเกิน อ่ะ120ก็มาจ้ะเพื่อน เพื่อนอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอสด้วยเด้อใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ โอเคใครอยากให้ซอเล่นเกมไหนลองเกมไหนก็เมนมาบอกเนาะเดี๋ยวซอไปเล่นไปตามไปลองให้เลยจ้ะ เฮ้ยสำหรับพี่หมูบ้าคลั่งน่ะที่ซอ เล่นมานะซอว่าลดนะเขาให้จริงให้ดีให้เด็ดนั้นเพื่อน600 บาทโอเค รางวัลก้อนโตไป อ่ะคูณ10ป่ะ ถ้าอิดลงนะเลิศจ้ะ ตัวแพงลงนะ พี่หมูอีกตัวก็ไม่ได้เหรอ เออนี่แหละป่าจ้ะ180 บาท สวยจ้ะ เลิศจ้ะ ฟรีให้ดีนะฟรีให้ดีนะ scatter มาสองโอ้มันจะมีให้อีกหรือเปล่านั้นเพื่อน เออไปอีก180 บาทสวยจ้ะ หมุนสุดท้ายนะ ดี คลั่งดีเพื่อนๆเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากนะสำหรับพี่หมูนะซอเล่นกี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังนะสำหรับพี่หมูนะ 2,340 บาทโอ้ยดี เลิศเลิศเลิศกำไรซ้อมาแล้วจ้ะซ้อไม่กำหมัดนะจ๊ะ อ่าฮะ เลิศจ้ะ วายเป็นแผงจ้ะชุดนี้สวยจ้ะ 1,638 บาทสวยจ้ะ เลิศ เลิศจริงอะไรจริงพี่หมูข้างจริงเพื่อนๆแนะนำเลย 1,638 บาทนะ เช้าๆมันก็จะแบบเล่นพันๆกันหน่อยนะเพื่อนๆ ตื่นมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนะเพื่อนๆโอเค 4.50 บาท <laughs> scatter มาอีก เชื่อซอพี่หมูเขาแจกจริงฉันว่านะ เขาคลั่งจริงอ่ะ เฮ้ยไม่มา วาย3เลิศจ้ะชุดนี้สวยจ้ะเต็มหน้ากระดานไปยังไงก็ลงอยู่แล้ว scatter เชื่อซอ วายมาสวยจ้ะโอเคไม่เป็นไร scatter ยังไม่มาไม่เป็นไร โอเค เออนี่แหละวายลงเลิศจ้ะ ยังไงก็เข้าแน่ นั่นไงซอบอกแล้วจ้ะสวยจ้ะ scatter ลงอยู่แล้วจ้ะ คลั่งจริงอะไรจริงนั้นเพื่อนซอแนะนำนะสำหรับพี่หมูบ้าคลั่งของเราเลยจ้ะ โอเคยังไงได้กำไรอยู่แล้ว ใครสำหรับคนที่แบบทุนน้อยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องปั่นเยอะนะ bet 10ซอก็ว่าแตกจ้ะ เชื่อซอต่อเหรียญมาเนี่ย240 บาท นิดๆหน่อยๆเก็บไปก่อนเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆเก็บไปก่อน120 บาท เดี๋ยวตัวแพงลงอีก scatter มาจ้า2จ้าแต่ไม่มีตัวแตกนะ อ่ะ หยุดไม่หยุด นั่นแหละจะเอาไปอีก10หมุนจ้ะฟรีๆไปจ้ะ เอ้ยโอ้ย ถ้าแตกอีกนะเลิศนะ อ่ะ scatter มาอีกโอ้ยบ้าบอข้างเกิน
พี่หมูบ้าคลั่งจริงๆ
เอ้ย พี่หมูเอาเรื่องนะจ๊ะพี่หมูเอาเรื่องนะเพื่อนๆใครอยากเล่นอยากตามอยากลองก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะไปกดไปตามไปลองได้เลยนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอเด้อ ปะ โอ้ อ่ะ scatter มาอีกเอาหยุดไปพี่หมูไหนๆก็ไหนๆแล้วคลั่งให้มันเต็มที่ไปเลย ซออยากดูความบ้าคลั่งของพี่หมูนะ มับมับเอ้ยอิดไม่แตกนะถ้าอิดลงนะไม่แตกเบิ้ลโอเคแผงนี้สวยจ้ะตัวไว้ลงนะ สวยสวย315 บาท ไปอีก120จ้ะ สำหรับพี่หมูนะเพื่อนๆแนะนำจ้ะ เบอร์หนึ่งในดวงใจของซ้อเหมือนเดิม เล่นกี่ทีนะเข้าตลอด หน้า scatter มาอีกจ้ะ ได้อีก10หมุนลดค่ะฟรีในฟรีลดมาก คลั่งมากคลั่งเกิน คลั่งเกินนะเพื่อนหยุดไหม อ่ะไปอีกจ้ะ10หมุนจ้ะลดจ้ะ ซอได้ไปกี่หมุนแล้ววะเนี่ย ฟรีในฟรี2รอบแล้วมั้งเนี่ย เกือบ30หมุนนะเพื่อนๆถ้าอิดลงนะ สวยจ้ะแผงนั้นเมื่อกี้เนี้ย วายมาจ้ะนิดนึงก็ยังดี สวยจ้ะ60 บาท แหม พี่หมูนะพี่หมูนะพี่หมูนะ พี่หมูเอาเรื่องนะเพื่อนๆนะ อย่าลืมนะอยากเล่นอยากตามอยากลองก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะไปกดไปตามได้เลยนะชั่วโมงนี้นาทีนี้ซอวัดเด็ดว่ะเลิศว่ะสำหรับพี่หมูนะ ตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมาก ไม่ทำให้ผิดหวังซอรับประกัน
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.